เราจะต้องเจอกับเพลตันนะครับ เมื่อตนเองบล็อกสำเร็จนะครับหนึ่งครั้งจะสร้างความเสียหายทะลุทะลวงตายตัว หนึ่งพัน หนึ่ง ครั้ง skill นี้คือทีเด็ดเลยนะครับ แล้วบล็อกเขามีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ถ้าเราจะต้องการที่จะหลบบล็อกของเขานะครับ มีหนทางเดียวนั่นก็คือทำให้ critical เรา หนึ่งร้อย ทุกตัวนะครับผมผมใช้สัตว์เลี้ยงอ่าเป็นเดลโลด้วยนะครับ เลยไม่ต้องทำเยอะมากเนาะ ก็คือสัตว์เลี้ยงเดลโลเนี่ยมีให้แล้ว ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราต้องทำถึง เจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็จะคิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะครับ เรายังจะไม่ buff บิจิตนะ เดี๋ยวค่อย buff ที่หลังนะครับ เขาขจัด buff มานะครับ ถ้าเขาขจัด buff มาปุ๊บ เราดูเลือดนะครับ เลือดแคตตี้เหลือน้อย อ่ะ เราฮิวก่อนเลย ไม่ต้องรีบนะครับ รี cooldown ปื๊ด อ่ะ แล้วก็ยิงปิดได้เลยนะครับผม เพราะว่าเขาไม่มีอำนาจไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ เออ หรือคุณอยากจะเป๊ะมากๆก็ใช้แคตตี้ก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ จบงานไปนะครับสำหรับชั้น ยี่สิบ นะครับผม